พระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆนะคะ แห้งๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าด้านหน้าเห็นชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่านะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยอยู่นะคะ มันๆเลย เคยผ่านการใช้งานมาค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รายการแรก รายการที่1นะคะ300บาท300บาทค่ะ รายการที่1รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อโลหะสีเงินเงินฉลุลายนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อโลหะสีเงินเงินฉลุลายแบบนี้เลย สวยๆนะคะ เป็นเหรียญฉลุลายด้านหลังเขียนปี2467เนี่ยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเขียนปี2467สวยๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่2 300บาท300บาทนะคะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่3เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองทองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นเนื้อโลหะสีทองทองมีน้ำหนักแบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ สภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เดิมๆเลยนะคะ มาแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ พี่ขา องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่3 300บาทจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ300บาทนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อโลหะสีทองทองแบบนี้300บาทนะจ๊ะ300บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่4เป็นเหรียญนาคปกค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อนาคปกค่ะ สวยๆเลย เหรียญหล่อเก่าๆสภาพใช้นะคะ เนี่ยนะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบนะคะ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4 300บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นพระไพลีหรือเปล่านะคะ น้องจำชื่อไม่ได้นะ เนี่ยนะคะ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆคราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 5 300 บาทค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นี้นะคะเป็นพระรอดเนื้อดิน ไม่ทราบกุนะคะ สวยคลาสสิกแบบนี้เลย พระรอดเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้ สภาพดีมันๆเลยนะคะ มันๆสภาพใช้เลยค่ะ เป็นพระเนื้อดินค่ะ สวยสภาพดีนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ รายการที่ 6 นี้ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 6 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 7 รายการที่ 7 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ เก่าๆเขียวๆนะคะ คราบเขียวๆนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ คราบเขียวๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ตรงใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่ 7 นี้นะคะ 300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อทบไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นรูปหนุมานปี 2521 นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก มีห่วงกันน้ำได้ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 8 300 บาทค่ะ รายการที่ 8 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกุเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตรงใต้ฐานค่ะ ตัดช่อแบบนี้เลย สวยนะคะ สวย เม็ดตาชัดเจนแบบนี้เลย รายการที่ 9 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10 เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือนะคะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการที่10นี้300บาท300บาทนะคะ รายการที่10รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่11ค่ะ รายการ11เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ นี่นะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์ คาบกุคาบเก่านะคะ จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆนะคะ สภาพดี นี่นะคะ พระเนื้อผงแห้งๆสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ เนื้อผงแห้งๆ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ รายการที่11นี้300บาท300บาทนะคะ รายการที่11รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่12เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญใบเสมาหลวงพ่อไปค่ะ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ ตามซอกเนี่ยนะคะ คราบเขียวๆตามซอกชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเลยค่ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญนี้เนี่ยนะคะ300บาทค่ะ300บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่13เป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขเนื้อชินไม่ทราบพิมพ์ สวยๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อชินแห้งๆนะคะ สวยๆสภาพดี ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังรายการที่13นี้300บาท300บาทนะคะ รายการที่13รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่14เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ มีโค้ดด้านหน้านะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย มีโค้ดด้านหน้า ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่กรอบสีทองทองนะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้ เป็นรายการที่14 300บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พระปิดตาพิมพ์พุงป่องเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนักนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพสวย เนี่ยนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์พุงป่องของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เนื้อสีทองทอง 300 บาทค่ะ 300 บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ขา แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะนะ ของดีของเด็ดไปต่อกันได้แน่นอนเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 16 เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อชินไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองสวยๆฝังเพชรด้านหน้า มีห่วงนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้ เป็นรายการที่ 16 นะคะ 300 บาท ด้านหลังมีรอยจานยันด้วยนะ เป็นเนื้อชินค่ะ 300 บาท รายการที่ 16 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบพิมพ์นะคะ กลมๆเล็กๆแบบนี้เลยกำลังน่ารักเลยนะคะ ผู้หญิงคล้องได้นะคะ องค์นี้ สวยๆค่ะ เด็กๆก็คล้องได้นะคะกำลังน่ารักเลย เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสภาพยังดูดีอยู่บ้างนะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตารายการที่ 17 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่านะคะ สภาพเก่า เหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อทองแดงรมดำตัวเหรียญเป็นปี 82 ค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ดอกจันตรงสวยนะคะ สภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ค่ะรายการนี้ 300 บาทเท่านั้นนะคะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่19ค่ะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขีดคุด เนี่ยนะคะหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขีดคุดค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ ผงจุกเก่าๆรายการที่19นี้นะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่20เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ สภาพใช้ องค์นี้นะคะตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมา คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆนะคะเห็นชัดเจนทั่วทั้งเหรียญเลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้สภาพใช้เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะด้านหลังค่ะด้านหลังจะเขียนปี24778นะคะ ด้านหลังเขียนปี2478สวยๆแบบนี้สภาพเก่านะคะองค์นี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะมีห่วงนะคะพร้อมนำขึ้นคอได้เลย เหรียญนี้นะคะ300 บาทรายการที่20รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่21ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย หลวงปู่ทวดเนื้อว่านคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ คราบไขขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังสภาพเก่านะคะองค์นี้300 บาทค่ะ300 บาทนะคะองค์นี้ รายการที่21นะคะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่22เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกตสูงนะคะ เนื้อชินแห้งๆปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อชินแห้งๆปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะสภาพยังสวยอยู่ องค์นี้เป็นพิมพ์เกตสูงนะคะ ปิดทองด้านหน้ามาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก3ห่วงกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่22 300 บาท300 บาทนะคะรายการที่22พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ทางไลน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะพี่คะจะได้ไม่พลาดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 23 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพเก่าเนื้อแห้งๆแบบนี้นะคะ ผิวนวลๆนะคะพี่ขาผิวนวลๆเลย สวยเดิมสภาพดี นี่นะคะ ชัดๆกันไปเลยนะ รายการที่ 23 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 24 เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ เขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธหรือเปล่าไม่ทราบนะ เป็นแบบนี้เลย เนื้อสีเงินเงินเก่าๆนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีเงินนะคะ ลงยาสีสีสวยทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย มีห่วงนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะเหรียญนี้ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ มาแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ มีกรอบก็ไปพร้อมกรอบนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 25 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อสีเงินเงินฉลุลายนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุย เป็นเนื้อสีเงินเงินฉลุลายแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 65 ค่ะ เดิมๆนะคะ สภาพดี ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เป็นเหรียญฉลุลายนะคะ เนื้อสีเงินเงิน รายการที่ 25 300 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 26 เป็นเหรียญหลวงปู่อีนะคะ เหรียญเนื้อทองแดงลมดำสภาพเก่าค่ะ เหรียญหลวงปู่อีนะคะ เป็นเนื้อทองแดงลมดำสภาพเก่าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเขียนเป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนปี 2504 เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย เขียนปี 2504 นะคะ ตัวเหรียญเนื้อทองแดงสภาพเก่า มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองมีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลย รายการที่ 26 นี้ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 27 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ กรอบมันเก่ามากๆเลย นี่นะคะ กรอบเก่ามากๆเลย รู้แต่ว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหลังตันแบบนี้ค่ะ เก่าๆเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 27 300 บาทนะจ๊ะ 300 บาทจ้ะ รายการที่ 27 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 เป็นพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆแบบนี้เลย คราบกุนะคะ จะเห็นชัดเจนด้านหน้าแบบนี้เลย สวยๆเลยค่ะ จริงๆคราบกุนี่ขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ด้านหลังก็เห็นอยู่นะคะ ตามซอกตาม เนื้อพระอะค่ะ ขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย พระสมเด็จนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 28 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วนะคะ มีอยู่เซตเดียวนะคะ วันนี้มีอยู่เซตเดียวนะคะ องค์ละรายการเซตนะคะ มีอยู่เซตเดียว องค์ละ 500 บาทเนี่ยนะคะ องค์ละ 500 บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจากเอาเลี่ยมเงินก่อนละกันเนาะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เนี่ยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สภาพใช้ค่ะ สภาพใช้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมเงินเก่าแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เลี่ยมเงินเก่าๆหนาๆแบบนี้เลย 500 บาทค่ะ รายการนี้ 500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสีเงินเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังเขียนปี 2467 ค่ะ เป็นเนื้อสีเงินเงิน สวยเดิมเลยนะคะ 500 บาท 500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิม เอ๊ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิม เหรียญนาคปกหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเงิน เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อเงินนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อเงิน สวยเดิมสภาพดี เอา 500นะคะ 500 รายการต่อไปค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังเรียบ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พิมพ์หลังเรียบ ลงรักเก่าๆปิดทองเก่าๆนะคะ แห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย ตามสภาพนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงค่ะ เก่าตามสภาพแบบนี้เลย500นะคะ500รายการต่อไปค่ะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินดำนะคะ เจ้าของเดิมเขาเรียกว่าเนื้อดินบัวเนี่ยนะ น้องว่าสวยนะคะ องค์จริงสวยนะ เนี่ยค่ะ พระนางพญาเนื้อดินบัวนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ เม็ดแร่สวยๆ500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อสีเงินเงินเก่าๆนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเป็นปี2503เนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลย ขอบข้างสวยๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการนี้500 บาทค่ะ500 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นองค์สุดท้ายแล้วนะ เป็นรายการสุดท้ายแล้ว เป็นพระปิดตาพิมพ์จิ๋วค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆสวยๆแบบนี้ สวยเก่าสภาพดีนะคะ สภาพสวยแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์รู้แต่ว่าเป็นองค์จิ๋วๆแบบนี้นะ500 บาทค่ะ500 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ เซตนี้นะคะมีอยู่เซตเดียวองค์ละ500 บาท จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะพี่ๆ